ตัวสวยครับจิคลิ สิบสี่กรัม
วันนี้ผมเอาเรือยางนะครับออกมาตกปลาที่บ้านแหลมกัดนะครับ จังหวัดตราดนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเคาะไมโครจิ๊กนะครับ ปลาอังเกยนะครับ ตามขอบกองหินนะครับ บริเวณหินจมน้ำนะครับ ตาม แหล่งหมายที่บ้านแหลมกัดนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นรอก Air Gear แอล ที สามพัน นะครับ ใส่สาย พี อี Revolution นะครับ พี อี หนึ่ง ถักเก้านะครับ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ใช้คัน Dimmer สิบสองยี่สิบ นะครับ First Spin นะครับ ความยาวหกฟุตเก้านะครับ เหมาะสำหรับเกมเคาะสั้นๆในระดับน้ำที่ไม่ลึกมากนะครับ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ สบายๆ เคาะสั้นๆ เคาะปลาอังเกยเขาจะหากินตามหน้าพื้นนะครับ เวลาเราเคาะ เคาะแค่ หนึ่งถึงสอง ฟุตก็พอนะครับ ลักษณะดีดเหยื่อขึ้นมานะครับ หนึ่งถึงสอง ฟุต ปลาอังเกยก็จะกินทันนะครับ มีฝูงก็จะไล่กัดนะครับ วันนี้นะครับ น้ำไม่ค่อยดีนะครับ ลมกับน้ำสวนทางกันนะครับทำให้ตกลำบาก ก็ ปกติก็ถ้าตกเกยหัวกองเนี่ยเราน้ำไหลทางเดียวกันนี่เราก็จะจอด ทอดสมอนะครับ เคาะเคาะสบายๆเลยนะครับ ค่อยๆไล่หาซ้ายขวาด้านหน้านะครับ เคาะสบายเลย แต่วันนี้ผมก็จะปล่อยเรือไหลผ่านกองนะครับ แล้วก็พอหลุดกองแล้วก็ตั้งมาใหม่ นะครับ มาเคาะใหม่ ก็ทีนี้เราก็ต้องเลือกใช้เหยื่อชิคารินะครับ ให้น้ำหนักให้ได้กับ การไหลของเรือด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เหยื่อที่เบาเกินไปอย่างเช่น วันนี้เราใช้ สิบสี่ กรัม ถ้าเราปล่อย เราใช้เหยื่อ แปด กรัมนะครับ มันก็จะปลิวนะครับ มันก็จะปลิว เราก็ต้องตั้งบ่อยนะครับ พอเหยื่อไม่ถึงพื้นเนี่ยปลาก็กัดไม่ไม่ถึงนะครับ ไม่โดนนะครับ ก็ใช้เหยื่อน้ำหนักที่พอดี ถ้าเราใช้เหยื่อที่หนักเกินไป อย่างเช่น วันนี้น้ำสิบสี่ เหมาะสำหรับ สิบสี่ กรัม เราใช้ ยี่สิบเอ็ด กรัมเนี่ย มันก็จะหนักเกินไป นะครับ เหยื่อก็จะไม่พิ้วนะครับ เวลาเคาะขึ้นนะครับ ก็จะไม่ค่อยพิ้ว ปลาก็จะไม่ค่อยกัด ถามว่ากัดไหมก็กัดนะครับ แต่ว่าจะกัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะเหยื่อออก action ไม่ค่อยพิ้วนะครับ ดังนั้นเราใช้เหยื่อที่กำลังพอดีพอดีนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ปลาสูงนะครับ เราก็ใช้ความใจเย็นนะครับ ค่อยๆเคาะไปนะครับ เพราะว่า
เกยนะครับอังเกย
บางทีเรา ปลาก็นะครับ ยังไม่เจอปลานะครับ เราก็ต้องไล่หานะครับ ใจเย็นๆนะครับ
ตัวสวยครับจิคลิ
ติดตามชมดูนะครับผม
สิบสี่กรัมนะครับ แอร์เกียร์ แอล ที สามพัน ตัวสวยเลย ดิ้นดิ้น นะครับผลงานอังเกยนะครับจิคลิ สิบสี่กรัมนะครับ กิบล็อกสแนปนะครับ อ่า พี อี Revolution ลอกแอร์เกียร์ แอล ที สามพัน จะเคาะจะแคสก็ได้หมดนะครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับ ตีปลาเก๋านะครับแอร์เกียร์ แอล ที สามพัน นะครับ อ่าลองดูนะครับ เรียบร้อย ไซส์กำลังกินเลยนะ โดนครับ โดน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  เคยครับ เคาะหน้ากองเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่นะอยู่จริงๆ ใจเย็นลูก โอ้ย ครับกัดจิคลิ สิบสี่กรัม แล้ว ครับ วางไว้ก่อน จะเลยละ ที่เคาะแนวๆนี้นะก่อนหน้าหิน กัดแล้วนะครับลุมละ โดนแล้วโอ้ยหลุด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  โอ้ย โดนแล้วครับ ตัวที่สามนะครับ แสดงว่ามันตามมาครับซองนี้เดี๋ยวเคาะไล่ตรงซองนี้หน่อย ไม่ค่อยผ่านนะครับมันหากินรอบๆขอบๆตามกองหินนะครับ